พวกเราก็ไล่ล่ากันมาตั้งเท่าไหร่แล้วเนาะใช้แรงกายอ่ะใช้แรงกายแบบ มันยากนะทุกคน เชื่อไหมต่อให้ได้นะต่อให้ทุกคนได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วนะก็ไม่ได้ยั่งยืนอันนี้ไม่ได้แบบเป็นการแบบตัดสินหรือว่าเป็นการแบบพูดไม่ดีให้นะคะกลับมาเรียนรู้ตัวเองผ่านการทำสมาธิ แล้วอีกอย่างนึงนะอีกอย่างนึงสำหรับแบบพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่แบบ เรียนมาไม่รู้กี่คอร์สหรือว่าแบบ ไม่รู้กี่โค้ชกี่ครูอะสิ่งหนึ่งคือพวกเราอะมัน คือเวลาเราบอกว่าเราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราไม่ได้ทำอะเราไม่ได้จริงกับตัวเองอะ เพราะว่าหนึ่งทุกคนเรียนมาเรียนแบบรู้หมดหรือว่าไม่เป็นหรือแม้แต่แบบกฎแรงดึงดูดก็ทุกคนก็เรียนมาไม่รู้กี่ปีแล้วแต่มันขาดอยู่อย่างเดียวคือการลงมือทำและการลงมือทำอ่ะทุกคนมันต้องมากพออ่ะมันต้องมากพอ ทีเนี้ยในวันที่มันไม่มากพออ่ะ มันเลย เราเลยดึงจิตใต้สำนึกเดิมอ่ะมาใช้คือความล้มเหลวคือฉันก็ทำไมได้แค่นี้ทำไมฉันทุกคนจะแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่สำเร็จ ทุกคนจะรู้สึกว่า ทำไมฉันทำไม่ต่อเนื่อง เนี่ยสมาธิจึงเข้ามาทุกคนสมาธิมันจะเป็นตัวเชื่อมมันจะเป็นกุญแจไม่ใช่กุญแจสิมันจะเป็นตัวให้เราแบบเข้าไปเชื่อมจิตแล้วเราก็จะเจอกุญแจของตัวเองอ่ะทุกคนมันจะเป็นเครื่องมือที่จะนำพาให้เราไปสู่จิต เพราะในวันที่เราใช้ชีวิตอ่ะทุกคนเราใช้ชีวิตอ่ะด้วยความรีบเร่งเร็ว เพราะนั้นสมองเราอ่ะมันจะไม่มีเวลาไหนที่เราได้แบบ มีสติสัมปชัญญะ คือในสมองเราอ่ะทุกคนเราอยู่ในคลื่นเบต้าในการใช้ชีวิตประจำวันอ่ะเราออกไปทำงานออกไปพบผู้คนเนี่ยแม้แต่ตอนเนี้ยคลื่นสมองเราอยู่ในคลื่นเบต้านะจะเป็นเร็วๆเร็วๆเร็วๆอ่ะเป็นอย่างเหมือนเต้นหัวการเต้นหัวใจแบบเร็วๆเลยอ่ะ นั่นแหละสมาธิมันก็เข้ามาตอนนี้แหละทุกคน สมาธิมันจะเข้ามาช่วยให้ร่างกายเราอ่ะผ่อนคลาย มันจึงจำเป็นสังเกตตัวเองนะถ้าวันไหนห่างการทำสมาธินะอารมณ์แกว่ง จากที่เคยแบบเฮ้ยทำไมโอ้ย happy จังเลยเวลาคนมีโลกภายนอกมากระทบเราก็เป็นแค่คนมองเราจะเป็นผู้เฝ้ามองแล้วเขาก็เป็นเขาอาจจะเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเขาเลยมาใส่เราเนี่ยในวันที่สมาธิถึงนะแต่ถ้าวันไหนห่างๆทำมั่งไม่ทำมั่งอ่ะแกว่งอารมณ์แกว่งอยากจะหงุดหงิดเลย มันมีผลมากเลยนะทุกคนสมาธิอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้แบบ มันไม่ได้เป็นอิงไปศาสนาอย่างเดียวอ่ะทุกคนมันทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายมันจะทำให้เราเชื่อว่าเราอ่ะสามารถเป็นในสิ่งที่เราต้องการได้ถ้าทุกคนไม่ทำสมาธิอ่ะยากยากมากบอกเลยนะยากมากมันจะเป็นเครื่องมือให้เราไปเจอกุญแจทุกคน แล้วกุญแจนั้นอ่ะมันก็จะเป็นดอกใครดอกมันอ่ะชีวิตใครชีวิตมันที่เราจะไปไขของเราอ่ะโลกนี้นะทุกคนจักรวาลเนี่ย มันจะมีองค์ความรู้อ่ะลอยเต็มไปหมดเลย องค์ความรู้ของ เราอยู่ในโลกพลังงานใช่ไหมบางคนคิดแล้วไม่ได้ทำบางคนไม่กล้าลงมือทำมันก็จะลอยลอยอยู่หรือแม้แต่คนที่เขาทำไว้แล้วก็เยอะ แต่ถามว่าทำไมวันนี้เราไม่สำเร็จ เพราะเรายังไม่สามารถเชื่อมโยงตัวเองได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนสามารถเชื่อมโยงตัวเองได้ผ่านการทำสมาธินะ ปัญญาญาณเราจะเปิด แล้วเหมือนเรามี แล้วมันก็จะไปดูดเอามานะทุกคน พอปัญญามันเปิดอ่ะ เราก็จะ เขาเรียกไอเดียปิ๊งแวบอ่ะทุกคน ไอเดียปิ๊งแวบมาจากตรงนี้แหละ มาจากที่เราทำสมาธิ แล้วเราสามารถเชื่อมโยงตัวเองได้ เราสามารถ connect ร่างกายเราได้ ไม่ว่าถ้าเราคิดอะไรไม่ออก คิด ปวดหัวหรืออะไรก็แล้วแต่ให้พยายามกลับมาที่ลมหายใจ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ แล้วมันจะคลายได้เร็วนะทุกคน มันจะลดภาวะความคิดฟุ้งซ่านน่ะ แต่ถามว่าถ้าใหม่ๆอ่ะ ถ้าทุกคนเพิ่งเริ่มอ่ะก็ มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง มันต้องใช้เวลา ทุกคนทำไปเถอะนะ เพราะว่าการที่อยู่บนเส้นทางเนี้ย เนี่ย ไอการรู้ลมหายใจเข้าออก หรือการกลับมาเรียนรู้ตัวเองอ่ะ ไม่มีขาดทุน ไม่มีขาดทุนเลยทุกคน แล้วเคยทุกคนเคยได้ยินคำว่าแบบโอ้ยกูมาอายุขนาดนี้แล้วทำไมรู้สึกเหมือนไม่ได้อะไร หรือว่าแบบ เนี่ยจะปีใหม่อีกแล้วกูยังไม่ได้อะไรเลยอะไรเลยปีเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเคยไหมแต่ถ้าทุกคน กลับมาที่จะเริ่ม connect ตัวเองผ่านการทำสมาธินะ กลับมาที่จะเริ่มพัฒนาตัวเองอ่ะ6 เดือนอ่ะ มันกลบไอ้เรื่องที่เราแบบรู้สึกว่าเราทำไมกูล้มเหลวกูทำธุรกิจนั่นก็ไม่กลบหมดเลย แล้วกลายเป็น6 เดือนที่มีความสุขมากอ่ะทุกคน ที่ไอ้10 ปี20 ปีที่เราไล่ล่ามาเราเหนื่อยเรา ทุกข์ทรมานกับอารมณ์ของเราที่มันทำไมไม่เป็นดั่งใจเราทุกอย่างอ่ะ6 เดือนในการเข้ามาเรียนรู้ตัวเองผ่านการทำสมาธิอ่ะมันกลบหมดเลยนะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมกูสำเร็จอ่ะทำไมเฮ้ยกูทำได้ทุกอย่างเลยนี่หว่าแบบ ไม่มีอะไรที่กูทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่กูทำไม่ได้เลยจริงๆทุกคน